สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิพามาหาอยู่หากินครับ พี่น้องป้องปาย เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่นะครับเด้อ มื้อนี้ผมก็สิพามาหาอยู่หากิน ใส่ปลาไหลคือเก่าล่ะครับ ปลาไหล ได้มา 16 อันครับ อีจู้ครับ ใส่ปลาไหล เหยื่อบักหอยครับ เหยื่อบักหอย หอยคือเก่าล่ะครับ เบิ่งครับ เบิ่ง หมักไว้แต่มื้อเช้านี่แหละครับ เหยื่อก็ได้ครับ เหยื่อบักหอยครับนี่ 16 หลังครับ ได้อันใหญ่มาหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวแต่ว่าใส่นำกันครับพี่น้อง ครับ มาใส่นำกันครับ รีวิวหลังยังไงเนี่ยครับ ให้พี่น้องเบิ่ง 15 หลัง 16 หลังครับ หอยจัก 10 หน่วย อันละ 10 หน่วย เจ็ด แปด เก้า 10 ครับพี่น้อง เอายัดลงไปจักหน่อย กันมันฟู ฟูกันฟู โอ้ ยังไงมาลอกเบิ่งครับนี่ มีอยู่สามสี่อันครับ อันนี้ไง มีสามสี่อัน มันเอามายากครับ ไปพี่น้องเบื้องหลังนี่นะครับ นี่หลังรีวิวเฮาครับ อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ อ้าว หามันใส่ครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ป่าหญ้านะครับเนี่ย ชมบรรยากาศครับพี่น้อง ป้องปาย เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ในประเทศ ต่างประเทศนะครับเด้อ ผมก็สิพามาหาอยู่หากินนี่ละ ใส่ปลาไหล พี่น้องเบิ่ง พี่น้องบ่มีเวลาไปใส่ <laughs> มาเบิ่งผมก็แล้วกัน นี่ครับ หมายก็จะใส่ไว้นำป่าหญ้านะครับ มาครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองแต่ไทยมาไทยมาฮอดพี้ครับ ปีเดียวกำลังมาฮอด นี่ครับ ผมก็เจาะไว้แล้วล่ะเนี่ย หาหม่องทำดี เออ ยังไงตัวยังไงเนาะครับเนาะ <laughs> สิหมานบ่หมานกับพระธาตุรุ่นตอนยามครับพี่น้อง บักไงแล้วน้ำมันลึกครับฟังนะ เอา กล้องมั่วปะครับ กล้องขึ้นไปจังสั่นล่ะ กล้องมั่วตัวเดียว ไม่ครับพี่น้อง กล้องมั่วว่างั้นเดี๋ยว <laughs> ก้มถึงไงแมงมุมหรือวะ จังหน่อยครับ จังหน่อย บังตาจังหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ เออ มันหมานเด้อ ตาไว้ครับ บังตาไว้จักหน่อยครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเด้อ เวลายามยังมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง หวัดดีพี่น้องป้องปายตอนเช้าครับ พี่น้องต่างประเทศในประเทศครับ มื้อนี้ผมก็สิพามายามมันอีจูปลาไหลครับ ดักไว้ 15 หลังครับ มาลุ้นนำกันครับ เอ้ย 16 หลังเนาะ บัดใด หลังไงหลังหนึ่ง 16 หลัง มาลุ้นนำกันครับ หลังแรกเฮานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อยู่ในป่าบักเต็มๆ นะครับนี่ ป่าหยังบ่เนี่ย ป่าคือยังป่าสโหน <laughs> เอา ลุ้นครับ หลังแรกเฮาลุ้นลุ้นลุ้น มีแต้มบ่ มันหมานเด้อ อ้าว เงียบเวียดซีดีครับ หลังแรกอะ โอ้ เป็นตามีอยู่ บ่มีน้อบัดเนี่ย หลังแรกผ่านไป อ่ะ ลุ้นต่อครับพี่น้อง โอ้ ดูสิ ใส่ใกล้ๆ กันเลยครับเนี่ย หลังที่สอง หลังที่สอง ว่าหญ้า อึ๊บ ไม่ได้ มันหมานเด้อ เอ้า เงียบปิด นี่หลังนี้ก็ได้ โอ้ มีตัวมีแต้มตัวเนี่ย หลังที่สองผ่านไป เนี่ยบักหอยเชอรี่ครับพี่น้อง มีแต้มบ่ 16 หลัง หมายนี่มาเจาะไม้ครับ มาเจาะไม้ มาเจาะไม้ เทิงจากหม่องเก่าอัน มาใส่อาทิตย์ที่แล้วครับ คลิปที่แล้ว ย่างเลยขึ้นมาเบิ่ง เป็นตามีคักเลยเนาะ พี่น้อง <laughs> แต่บ่ทันมีแต้มอยู่ ฮึบ โอ้ บุกป่าหญ้า นี่ครับเบิ่ง หลังที่สาม จังได๋ มาเด้อ เออ เงียบ บ่มีปลาไหลบ่ ปิดไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว สามแต้ม เอ้ย สามหลังแล้ว ยังไม่มีแต้มเลย ผมก็ว่ามันเป็นตาคักอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมีปลาไหลเด้อ เออ ปลาหญ้าจังซี่ ปลาหญ้า ปลาสโหน มีแต้ม เออ ไปลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ เด้ เออ เงียบอีก สี่หลังละพลาด พลาดเด้อพี่น้อง มีปลาไหล ปลาไหลบ่มี ไปอยู่ไสเบิดปลาไหลอะ ฮึบ โอ้โห นี่นะครับ บุกป่าบุกดงมา <laughs> ใส่ไว้มันธรรมดา ใส่แล้ว โอ้ย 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 ได้แล้วครับพี่น้อง สี่หลังว่าให้มีแต้มได้เลยพี่น้องเอ้ย ช่วยกันเด้อพี่น้อง ครับมันได้ก็บ่หลายนะครับพี่น้อง <laughs> แห้งขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้อ เอ้า หลังนี้ ต่อครับ จังได มันมาเด้อ เออ เฮ้อ จังซี่ได้ไหมเนาะ อันเนี้ย จังซี่ได้ไหม อันละโตละโตละแต้ม เออ บ่มีเหี่ยมีแห้งไหมเนาะ บ่ได้อาญะไปเลยครับเนี่ย หนึ่งแต้ม เอา พอได้ไปอยู่ไปกิน ห้าหลังผ่านไป ยังได้หนึ่งแต้มครับ ตัวครับ หลุดตัว เฮิบ หลังนี้ครับ อุ้ย บุคละ บุคละ มันมาเด้อ อ้าว เงียบปิดอีกแล้ว แสดงว่าปลาไหลบ่หลาย มาเจาะใหม่ ร่องก็บ่รู้เนาะพี่น้อง หกแต้ม หกหลังละ กำลังได้แต้มหนึ่ง น้ำมันหลาย น้ำมันกว้างซะแล้ว ผมว่าก็ได้ น้ำมันกว้าง เบิ่งดูครับ ทำเลหมาย สุดยอดเลยเด้อ ผมว่าก็ได้ น้ำมันกว้าง เอ้า ลุ้นต่อครับ สู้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  มันๆ เด้อ เงียบปิดอีกแล้วครับ โอ้ บ่มันออกติ ง่าคือเป็นจังซี่ ง่าปางซางเลยครับเนี่ย มันออกได้บ่ ง่าคือเป็นจังซี่ ไม่รู้นะครับพี่น้อง โอ้โห หลุดออกแล้วติ ง่าปางซางแล้วเป็นเอียงไหม ลุ้นต่อครับ หลังได้ หลังบ่ได้ เข้าจักสามสี่ตัว ยังหลังเดียวก็ได้ ใส่ละ ใส่ไปใส่ละ ใส่เฮา เอาพี่ ลงสวนแล้วครับ เบิ่งหมายครับ โอ้ย แต่ป่าหญ้าจักสิอยู่ไสเนาะครับพี่น้อง ใส่ถืกหม่องกันสิได้ บ่ถืกหม่องกันสิบ่ได้ เอา อุดตัว เนี่ย บ่มีตัว บ่มีแต้ม โอ้ เนี่ย ย่างหอมได้บัด <laughs> โอ้ เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อย ป่าหญ้าแล้วก็ได้ มาลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ อย่างนี้เป็นจังได๋ มาเด้อ เงียบปิดเลยครับ เรียกว่าบ่มีปลาไหล ห่างกันไกลบ่ปานใดนะ ใส่กันหมดเก่าก็ได้ จักหลังละเนี่ย กำลังได้แต้มเดียว <laughs> สี่ เก้าหลังแล้วครับ โอ้โห เก้าหลังได้แต้มเดียวพี่น้อง เบิดแฮงเลยวะผมเนี่ย <laughs> มาลุ้นซอยกันครับ กำลังใจซอยกันพี่น้อง เก้าหลังแล้วก็มาแต้มเดียว ว่ามันเหมาะอยู่แล้ว ยังได้หลังเนี่ย เงียบปิดอีกแล้ว เออ มีปลาไหล มันขึ้นไปอยู่ไสเบิดปลาไหลก็ได้ มันเป็นคลองเป็นร่องเป็นร่องครับพี่น้อง คลองเป็นร่องเป็นร่อง เป็นคลองเป็นร่อง คลองเป็นร่อง ครับ หลังหนึ่ง มันสิมีแต้มบ่ พี่น้องเบิ่งบ่ จะไปอยู่ไปกินบ่ เออ มีตัวหนึ่งน้อยๆ ครับเนี่ย มันก็สิได้ปล่อยตัวเดียว ตัวน้อยๆ มึงรู้เหรอครับ หมาย เดี๋ยวบ่มีปลา <laughs> ปลาบ่มี เอ้ย หลุดตัวครับ ตัวหลุดตัว ใกล้ครบแล้ว ใส่ละ เนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มึงรู้ละหมายครับ มันจะมีได้ผมว่าก็ได้ 3 3 9 10 11 3 3 7 8 9 10 11 12 หลังนี้ ครบบ่ ฮะ เงียบปิดครับ โอ้ บ่หมาน สิได้ลงกับพี่น้องเบิ่ง <laughs> สสิได้แต่ละคลิปแล้วพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับ สิได้แต่ละคลิป ลงพอให้พี่น้องเบิ่ง รุ่นอย่าว่ากันครับ <laughs> มือหมานมือบ่หมานเนาะครับพี่น้อง เท่าไหร่แล้วเนี่ย 3 3 8 9 10 11 12 13 13 หลัง ครบบ่ละบาดเนี่ย สามหลัง ไปใส่ที่ไปใส่แน่เนาะ เอา หลังที่ 14 เอา มีแต้มอยู่ครับ ตีนี่แม่เนาะ พอมีแฮง เออ บ่ได้อะหยะเลยครับ อะหยะ อะหยะ มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับพี่น้อง สี่หลังกำลังได้หยุด จักแต้มนะ สามแต้ม <laughs> หลุดตัวครับ หลังที่ 15 หมานบ่ ส่วนทางพุ่น โอ้โห ได้สามแต้ม เอา หมานอยู่ครับ หมานอยู่ ส่วนทางนี้บ่ผิดหวัง แต้มหนึ่งครับ พอได้อยู่ได้กิน ส่วนทางพุ่นดักไว้ ส่วนละ 14 หลัง ประมาณสามสี่แต้มเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปสรุปให้พี่น้องเบิ่ง แต้ม ครับ หลังรีวิว หลังใหญ่ๆ เฮา สาวหลังบักใหญ่ๆ มาเนาะพี่น้อง มันมาเด้อ หลังใหญ่ๆ นี่ เขาอาญะเด้อ เขาอาญะนี่เด้อ หลังบักใหญ่ๆ ครับ ได้ลุ้นๆ พี่น้อง หลังใหญ่ๆ โอ้ หลังใหญ่ก็ถืกตัวใหญ่ครับ <laughs> บาดเดียว หลังใหญ่ก็ถืกตัวใหญ่ อาญะที่ได้ไหม คุ้มค่าออกมาได้ไหมเนาะ <laughs> มาบักยากยากเลยครับ หลังใหญ่หลาย โอ้ล่ะ อะญะ อะญะ ฮะ หลังใหญ่ถืกตัวใหญ่มันคือว่าตัวเนี้ย บ่มีคู่บ่เพิ่น เดี๋ยวไปสรุปให้พี่น้องเบิ่ง ได้จักแต้ม ครับพี่น้อง พี่น้อง อยู่ว่าเครื่องโลตัวเนี้ย สมกับเอามายากเลย <laughs> ลมพัดตีทวนทานทวนทานอยู่ ไง เดี๋ยวมันเอามายากครับ เดี๋ยวว่าสรุปกันพี่น้อง หลังได้ถืกเนี่ย ดูละ 15 หลัง ใส่สองหลังฝั่งทางนี้ยังได้เลยครับ ทางพุ่นบ่ได้ โอ้ มันก็ถืกอยู่ ตัวน้อย นี่บ่ถืก นี่ก็บ่ถืก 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 เอาถืกอยู่ ตัวน้อย ถืกจักหลังเนี่ย หลังละตัว ถืกหกหลัง หกตัวครับ <laughs> หกหลังหกตัว เอา เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องเบิ่ง มาพี่น้อง สรุปให้พี่น้องเบิ่ง ได้จักโตจักแต้ม หลังยังไงครับ โอ้โห มายาก สมกับผมมายากอยู่ครับ <laughs> บาดเครื่องโลได้อยู่ครับตัวเนี้ย มายากอยู่ ใส่ถุงครับ ใส่ถุง มายากนี่ เข้าไปแล้ว หนึ่งแต้ม 16 หลังครับ นี่บ่ค่อยหมานไปเลยพี่น้อง นี่ก็แต้มหนึ่ง ใส่สวยอยู่ครับ อึ๊บ สองแต้ม เข้าหกหลัง 16 หลัง เข้าหกหลัง <laughs> ตัวนี้ตัวน้อย ปล่อยครับ ปล่อย ไป ไป ไงสิมาเอา อันนี้ก็แต้มน้อยครับ บ่เอา ปล่อยครับ ปล่อย นี่เอาได้ครับ ใส่สวยอยู่ครับ หกแต้มทั้งเบิด ปล่อยไปสองแล้ว นี่เอาได้ครับ ใส่สวย โอ้ ปวดขาพี่น้อง ครับ สี่แต้มครับ โอ้โหย ผิดเป้าแล้วครับพี่น้อง สี่แต้ม ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ ประมาณคือคลิปก่อน คลิปก่อนนี่โลเจ็ดครับ คลิปก่อนน่ะ เนี่ยผมใส่พวกนี้แหละเนี่ย แต่นี่ผมเลยย้ายขึ้นไปตักเทิงเบิ่ง หามันคือ แต่ว่าคือนะครับ <laughs> ได้ตัวเดียวหรอว่าฟังทักนั่น ได้สี่ตัวอยู่หรอวะ ทางนี้ได้สอง ใส่สองหลังได้สองตัวเนาะครับ นี่เท่านี้ <laughs> เอา พอได้อยู่ได้กินนะครับ ถือทำนี่ก็โอเคครับเนาะพี่น้อง เอา ได้เก็บของกลับบ้านนะพี่น้อง สวยล่ะ โมกวนแล้ว นี่ครับ 15 หลัง เบิดแฮงอยู่ครับเนี่ย ได้น้อยโพด ครับ ชมบรรยากาศครับ เบิ่งป่าหญ้า โอ้ย เรียกใส่เอาเนาะครับ จักสิใส่ใส่เนาะ พู้นน่ะ ป่าหญ้าเต็ม ว่าหันพู้นน่ะ มันใส่พู้นน่ะ ป่าหญ้าคือยังต้นสโหน่น่ะ โอ้ บ่หมาน ทางบ่มีปลา อยู่ทางพี้บ่ได้ แก้มือใหม่ครับ มื้อหมาน มื้อบ่หมานเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องมารับชมจนจบคลิปเด้อครับเด้อ รับชมจบคลิป ฝากพี่น้องติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอา ตั้งบ่ได้ โยกเยก คลิปต่อไปก็ติดเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับเนาะ สวยแล้วครับ บาดนี้ก็สิกลับบ้าน เก็บของกลับบ้านนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องมารับชมจนจบคลิปเด้อครับเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆครับ สวัสดีครับผม